สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคนครับ Samsung เปิดตัวหน่วยประมวลผลใหม่ที่เหนือกว่าแค่การติดตามสุขภาพ โดยในปีที่ผ่านมาครับได้เห็นอุปกรณ์สวมใส่มากมายที่มาพร้อมกับความสามารถในการติดตามข้อมูลทางด้านสุขภาพ แต่มักจะทำได้แค่คอยติดตามและแสดงผลให้เพื่อนๆรู้เท่านั้น Samsung ครับจึงได้ทำการประกาศออกมาว่าทางบริษัทได้เริ่มต้นทำการผลิตชิปประมวลผลตัวใหม่ ที่เน้นทางด้านการตรวจวัดค่าต่างๆของสุขภาพ โดยจะเรียกว่า Bio-Processor ความสามารถของมันก็คือสามารถทำการติดตามและวัดค่าทางด้านสุขภาพของมนุษย์ได้ถึง 5 ประการ ไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกาย มวลกระดูกและกล้ามเนื้อไม่รวมไขมัน อัตราการเต้นของหัวใจ อุณหภูมิผิวหนังครับ แล้วก็ระดับความเครียด โดยจะเริ่มต้นส่งลงตลาดได้ในช่วงกลางปีแรกของปี 2016 ถือว่า Samsung ครับเป็นการก้าวล่วงหน้าคู่แข่งในวงการเกือบทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วกับทางฝั่ง Apple ที่มีข่าวออกมาว่าจะเพิ่มความสามารถในการวัดอัตราการเต้นของหัวใจเข้าไปบน Apple Watch รุ่นใหม่ แต่ทาง Samsung ให้เพื่อนๆได้มากกว่านั่นเอง อย่างไรก็ตามก็ยังมีคำถามที่ตามมาอีกมากมายครับ ว่า Bio-Processor ตัวนี้เนี่ยจะทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่ Samsung บอกมาหรือไม่ เพราะปัจจุบันก็เห็นตัวอย่างมากมายว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้สำหรับอุปกรณ์ทางด้านสุขภาพ โดยช่วงระยะเวลาการเปิดตัวนี่น่าติดตามสุดๆครับ คาดว่าน่าจะเปิดตัวพร้อมกับ Samsung Galaxy S7 สมาร์ทโฟนเรือธงตัวต่อไปของ Samsung ซึ่งจะอยู่ในช่วงเดือนมีนาคมของทุกปีนั่นเอง อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe สวัสดีครับ